วันนี้นะคะน้องซีก็ดูดนมนอนก่อนนอนนะคะ น้องซีบอกว่าไงนะ บอกว่าถ้าเกิดลูกพี่แนนออกแล้วเดือนมกราคมน้องซีจะ กินขวดนมอีกไหม น้องซีทำไมทำไมถึงไม่กินขวดนมอะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวเห็นน้องหัวก็หัวเราะ
น้องจะหัวเราะน้องซีเหรอ
สองคนน้องก็ด่าหนูว่ายังกินไข่นั่งอยู่นะ
ไม่เป็นไรน้องซีกินแล้วน้องซีมีความสุขน้องซีก็กินไปเถอะลูก
ไม่ได้
น้องซีกิน
หนูอายน้อง
เหรอ น้องซีมีความสุขเหรอคะเวลาน้องซีกินขวดนมอ่ะ มันเป็นยังไงลูกเล่าให้แม่ฟังหน่อยได้ไหม
ก็มันอยู่ช้าช้าช้า
มันจะช้าๆใช่ไหม
เวลา ใช่
น้องซีชอบใช่ไหมคะ ซีชอบซีก็ทำต่อไปค่ะลูกแม่ไม่ว่าหนูหรอก เหมือนตอนเด็กๆเลยนะ เราก็กินในบ้านเราเราไม่ต้องไปบอกใครเนาะ ใช่ไหมคะ ลุงเอก็รู้หมดแล้ว น้าชายก็รู้ ใช่ไหม ตอนที่มังซีไปบ้านแม่ เขารู้กันหมดแล้ว
แล้วเขาจะบอกคนอื่นไหมอ่ะ
ไม่บอกหรอกลูก เขาไม่บอกหรอก เขาเก็บเป็นความลับมิดเลย ไม่บอกใคร น้องซี กินนมไม่เยอะนะคะ กุ๊ดไนท์ก่อน
กูไหน
จุ๊บจุ๊บ
อันจะจะ
จุ๊บจุ๊บจิบจิบจับจับ
ไหน
<laughs>
แต่ว่าพี่มี พี่น้อง